คือทำเป็นรูปทรงแปลกๆ อะไรอะกลมผสมสามเหลี่ยมอ๋อ เฮ้ยอ่าทุกคนนี่คือแพรลองบิวเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดถามว่าแบบแพรเชียร์ให้ซื้อไหมอะตัวนี้ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้เปิดมาด้วยความสดใส คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวคุชชั่นอีกแล้วนะคะ คือช่วงนี้มันมีอะไรที่แพรอยากลองรีวิวเยอะมาก ช่วงนี้คลิปรีวิวคุชชั่นรองพื้นก็เลยแบบติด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 กันหน่อยนะคะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นคิวของ Timephoria ค่ะ เป็นคุชชั่นที่ออกมาใหม่นะคะ คือจริงๆแล้วแบรนด์ Timephoria เนี่ยแพรไม่แน่ใจเลยว่าเป็นแบรนด์ของประเทศอะไร ถ้าเกิดใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เพราะแพรลองหาแล้วแบบหาไม่เจอ ไม่รู้เขาแบบว่าจริงๆแล้วเป็นแบรนด์ของประเทศอะไร แล้วก็แพรไม่เคยใช้เครื่องสำอางอะไรของ Timephoria เลยนะคะทุกคน แต่ว่าที่รู้สึกว่าตัวดังๆของเขาก็น่าจะเป็นลิปสติกถูกปะเพราะว่าเหมือนแพรเห็นผ่านๆแหละ แต่ว่าคุ้นชื่อแบรนด์นี้อยู่นะคะ แล้วก็ที่มารีวิวเนี่ยเพราะว่าแบบมีคน request คอมเมนต์มานะคะ แพรก็เลยแบบเออจัดให้ แล้วแพรก็เห็นว่าแพรเห็นขึ้น feed ด้วยแหละว่าแบบช่วงนี้มันมีตัวนี้ออกใหม่ แล้วก็มีคนคอมเมนต์พอดีก็เลยแบบเอออยากรีวิวนะคะ ก็เลยแบบจะเอามาลองรีวิวทุกคนดูค่ะ แต่ว่าก่อนไปดูคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะ คุชชั่นตัวนี้นะคะ เป็นคุชชั่นสูตร matte แล้วที่เขาเขียนเน้นมาเลยมากๆเนี่ยทุกคนคือเขาเขียนเน้นว่าคุชชั่นตัวเนี้ยเน้นแบบเรื่องของการปกปิดเลย ปกปิดริ้วรอย ปกปิดพวกรอยดงรอยแดง ปกปิดแบบจุดบกพร่องบนใบหน้าได้อย่างดีนะคะ อันนี้คือแบบที่เขาเน้นมาเลยนะ แล้วเขาก็ <laughs> อันนี้คือแพรแบบอ่านตามรายละเอียดผลิตภัณฑ์มาเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะที่เขาเขียนเนี่ยก็คือแบบว่าจะช่วยทำให้ผิวของเรามีความสวยเปล่งประกายนะคะ ช่วยควบคุมความมัน คือทุกแบรนด์ก็จะเขียนอะไรประมาณนี้เหมือนกันทั้งหมดนะคะ มันก็จะคล้ายๆกันถ้าเกิดคนดูดูแล้วแบบเอ้ยแพรพูดเหมือนเดิมทุกคลิป คือแพรก็อ่านแล้วก็สรุปมาจากรายละเอียดผลิตภัณฑ์ของเขานั่นแหละอ่าคือสรุปง่ายๆเขาบอกว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยจะมอบผิวที่แบบสวย perfect แต่ว่ามีความติดทนยาวนานทั้งวันด้วยนะคะ อืมนี่เดี๋ยวเราก็ต้องมาลองใช้กันดูว่ามันจะจริงหนึ่งหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวมาดู packaging กันก่อนนะคะทุกคน คือ packaging เนี่ยแพรว่าแบบสวยเลยอะคือทำเป็นรูปทรงแปลกๆที่แบบจะกลมก็ไม่ได้กลมเห็นปะมันจะเป็นรูปแบบวงอะไรอะกลมผสมสามเหลี่ยมอ๋อ <laughs> แล้วก็นี่นะคะ แพรสั่งเบอร์นี้มา จริงๆเขามีให้เลือกหลายเบอร์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสั่งออนไลน์เนี่ยเขาจะมีเขียนชัดเจนว่าไปทางฝั่ง warm ฝั่ง cool neutral อะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเฉดสีประมาณไหน แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าตรงไหมนะ เดี๋ยวแพรก็จะมาลองให้ทุกคนดูเนี่ยแหละว่ามันจะตรงไหมนะคะแอะแล้วก็นี่คือ packaging เขาสวยมากเลยอะนี่กระจก และนี่นะคะก็คือพัฟคุชชั่นของเขาค่ะ ก็จะเป็นทรงหยดน้ำปะอันนี้นะคะ สามารถเข้าซอกได้เอออะไรประมาณนี้ ตรงนี้ก็คือเหมือนพวกคุชชั่นทั่วไปนะคะ ถัดไปนะคะไอ้ฝั่งนี้มีถาด blend ด้วย เห็นไหมนี่ แล้วก็ลอกออกเอ้ย นี่ทาดานเดี๋ยวแพรลองสวอชให้ดูนะคะทุกคน อันนี้คือเบอร์ ศูนย์หนึ่ง เอ็น คือแพรเลือกแบบกลางๆ ไม่มาให้เหลืองไม่ต้องให้อะไรมาก ก็ไม่ได้เหลืองมากเท่าไหร่นะคะ ก็สว่างประมาณนี้ เดี๋ยวลองทาที่หน้าแล้วเดี๋ยวเราจะรู้กันว่ามันสามารถทาได้หรือเปล่า มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลองทาคุชชั่นที่หน้ากันเลยนะคะ Timephoria Timephoria อันนี้แพรไปเตรียมผิวมาแล้วเรียบร้อยปึ๊บเอาเลยตาม step เดิม ทุกคนช่วยกันนับพร้อมกันค่ะ เฮ้ย ถามว่าปกปิดดีไหม ดูดิ ทุกคน แค่แตะลงไปแค่เนี้ย เนี่ยแพรจะทำจัดอันดับคุชชั่นที่แบบชอบที่สุดใช่ปะแต่ก็ยังไม่ได้ทำสักทีเพราะว่าอะไรรู้ปะคือระหว่างที่ลองใช้ลองรีวิวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันเจอของดีแบบผุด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 ขึ้นมาเรื่อยๆ จนแพรแบบอะไรดีนะอะไรดีนะเฮ้ย เอาดี จึ้งนะ พอลงไปนะคะ ความรู้สึกแรกเลยนะ แพรรู้สึกว่ามันมีความแบบลงแล้วปกปิดแบบค่อนข้างเยอะดูดิ อันนี้ยังไม่ทันบิวเพิ่มอะไรเลยนะแบบรอยสิวแบบเห็นอยู่แค่นิดเดียวทุกคน คือแพรรู้สึกว่ามันทาง่ายมากเลยแบบคือมันเกลี่ยง่ายอะเวลาลงแค่ tap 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 ไปนะคะ มันก็กลืนไปกับผิวแล้วสำหรับแพรแพรชอบ แต่คิดว่าคนผิวแห้งไม่น่าจะชอบคือ matte ค่ะ คือมันลงไปปุ๊บแล้วมันมีความ matte matte เลยอะทุกคนเอาดี เดี๋ยวแพรขอลองบิวเพิ่มดูก่อนนะคะ จะได้รู้ว่าปกปิดไหมอะไรยังไงอ่ะบิวเพิ่มบิวเพิ่มบิวเพิ่มอ่ะทุกคนนี่คือแพรลองบิวเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ คือจะบอกว่ามันปกปิดดีมากดูดิรอยสิวหายไปเลยข้างเนี้ยเขาบอกว่าเขาปกปิดรอยแดงได้ดีใช่ปะแพรก็ว่าเขาสามารถปกปิดรอยแดงได้ดีจริงๆนะคะ เดี๋ยวลองทาข้างนี้ดูนะคะ เฮ้ยคุชชั่นมันแบบปกปิดดีมากอ่ะทุกคนอันนี้คือเป็นการทาบางๆ ยังไม่ได้บิวเพิ่มนะคะ ปิดรอยสิวได้แบบเกือบหมดอะเอาดี เดี๋ยวแพรขอลองบิวเพิ่มดูนะคะว่ามันเป็นยังไง อันนี้ลองบิวเพิ่มได้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคน เอาไปเลยสิบเต็มสิบ คือปกปิดดีมากแล้วแพรรู้สึกว่าตรงใต้ตามันก็แบบไม่ดำแล้วด้วยอะจอจึ้งอะไรขนาดนั้น โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรก็จะไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอน finish look นะคะมาแล้วค่ะ finish look ของแพรในลุคนี้นะคะ กับคุชชั่น Timephoria ปิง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 คือตอนนี้แพรจะบอกว่าหลังจากที่ลองทาแล้วอะเปอร์เซ็นต์ความพอใจของแพรคือแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะตอนนี้แบบพอใจมาก คือจะมาชอบคุชชั่นทุกตัวไม่ได้ปะเดี๋ยวรอดูตอนกลางคืนละกันว่าจะโดนหักไปกี่คะแนน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีครับทุกคนคือจะบอกว่าแพรระหว่างวันกิจกรรมไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาเลยออกไปกินข้าวแล้วก็ไปเดินห้างแล้วก็ไปนั่งแบบปาร์ตี้เล็กน้อยนะคะวันเกิดน้องสาวแพรแล้วแบบคือไม่ได้ถ่ายวิดีโออะไรมาเลย ก็สุดท้ายปลายทางมันก็ต้องมารอดูสรุปตอนนี้อยู่ดีเนาะเออยังไงก็แบบว่าขออภัยอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้นะคะก็นี่เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะทุกคน จะบอกว่าวันนี้คือแพรอยู่ outdoor มากกว่า indoor นะคะทุกคนแทบไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เลยแล้วอย่างวันนี้ที่แพรถ่ายอยู่อันนี้แพรไม่ได้เปิดแอร์ที่บ้านด้วยนะเปิดแบบพัดลมพัดลมปกตินะคะแล้วก็เรื่องความติดทนนะแบบตรงแก้มไม่หลุดเลยอะไรแกคือต้องมานั่งพูดอย่างนี้อีกแล้วแต่มันไม่หลุดเลยจริงๆทุกคนดูดิเห็นปะข้างนี้นะคะจะมีตรงนี้เพราะว่าแพรใส่แว่นตอนขับรถนะคะเห็นปะแล้วก็ตรงจมูกเห็นปะมันจะเป็นรอยแว่นนะคะเพราะว่าแพรใส่แว่นนี่นะคะตรงจมูก จมูกแถวนี้แอบมีเป็นคราบนิดหน่อยเพราะว่ามันมีความมันออกมาอะไรต่างๆหน้าผากนะคะก็เหมือนเดิมตามสไตล์แพรเลยเวลาตรงไหนมันหลุดไม่ว่าจะคุชชั่นหรือรองพื้นอะไรที่ทำการทดสอบนะคะมันก็จะหลุดแบบแบบที่เดิมๆอ่ะนี่เห็นไหมอันนี้มันหลุดตรงนี้ก็คือหลุดตรงที่เดิมๆตรงที่แพรแบบชอบเอามงเอามือไปจับแต่โดยรวมถามว่าติดทนดีมากไหมแพรว่าแบบเอ้ยก็ติดทนค่อนข้างดีเลยอะตรงไหนที่เราตบตบเน้นๆไปแบบเน้นปิดรอยสิวอะมันก็ยังปิดได้อยู่ นี่อาชึบคือตรงจมูกอะไม่ค่อยจะมีอะไรรอดเอาตรงๆ ซับมันเสร็จครบหมดแล้วทั้งหน้า นี่ก็คือผลประกอบการสรุปก็คือแบบใช้เต็มๆหนึ่งแผ่นนะคะซึ่งแพรว่ามันก็เหมือนปกติกับคุชชั่นหรือรองพื้นที่แพรแบบรีวิวไปช่วงนี้เลยนะทุกคนส่วนใหญ่มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็คือคุมมันได้แหละถ้าไม่ซับมันจริงๆก็ยังอยู่ได้แต่แบบก็แอบรู้สึกเหนียวเหนียวนิดนึงแต่พอซับมันออกมาแล้วนะคะคือที่หน้าแบบก็ไม่ได้ลงไม่ได้หลุดอะไรเอาจริงๆแพรรู้สึกว่ามันก็เป็นคุชชั่นอีกตัวหนึ่งที่แพรรู้สึกว่าโอเคเลยแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าแบบแพรเชียร์ให้ซื้อไหมอะถ้าใครยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยแล้วช่วงนี้มองหาตัวนี้แล้วเป็นคนที่ผิวหน้ามันแพรเชียร์ให้ซื้อถ้าใครดูรีวิวของแพรก่อนหน้านี้ที่แบบว่าแพรรีวิวคุชชั่น matte อะไรต่างๆที่ผลลัพธ์มันได้ประมาณนี้นะคะถ้าเกิดเราไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากหรือยังแบบว่าอยากประหยัดตังค์อยู่ตัวนี้ยังไม่ต้องซื้อก็ได้แต่ถ้าใครยังไม่มีแล้วก็เป็นคนที่ผิวหน้ามันแล้วเข้ามาดูรีวิวอันนี้แพรเชียร์ให้ซื้อนะคะคือมันก็จะคล้ายๆกับคุชชั่นอะไรที่แพรรีวิวที่ผ่านมาเนี่ยแหละคุณสมบัติในการคุมมงคุมมันหรือว่าติดทนคล้ายๆกันเลยตัวนี้อาจจะทำได้ดีกว่านิดหน่อยที่แบบกับตัวที่ผ่านๆมานะคะที่แพรรู้สึกอ๋อแล้วแพรลืมพูดนะคะเรื่องความหน้า drop ไม่ค่อย drop เลยทุกคนดูดิคือมันเหลืองกว่าตอนเช้านิดหน่อยแต่ว่าเห็นปะเทียบกับสีผงสีผิวแพรแล้วเนี่ยคือมันไม่ได้ดูแบบหน้าหมองหน้า drop อะไรขนาดนั้นนะคะรู้สึกว่าในเรื่องของความผิว drop อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อย drop เลยจะว่ายังไงมันก็เป็นคุชชั่นอีกตัวหนึ่งที่ดีอ่ะเออคนก็ลองดูแล้วก็ตัดสินใจดูกันนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย